ค่ะ พี่น้องค่ะแม่แม่พี่พี่ FC ค่ะ แม่เลไลสิบอกข้อดีของการเป็นฝ่ายรุกนะคะ ไม่ใช่ฝ่ายรับนะ เราเป็นผู้หญิงเราต้องเป็นฝ่ายรุกฝ่ายรุกแบบไหนจริงค่ะ ไปจีบเพิ่นก่อนคือแม่เลไลนี่แหละไปจีบพ่อถนอมศักดิ์ก่อนได้ไปจีบเพิ่นก่อนตั้งแต่เป็นสาว เพิ่นบ่ได้พูดได้ว่าเฮานี่ไปแอบมักเพิ่นไปจีบเพิ่นยังไงตียางไตคันแท่หน้าไป รับจ้าง ไปบอกหมู่ว่าติดต่อผู้บ่าวให้แน่นะ มักผู้บ่าวผู้ดีหลายปะนะมักเพิ่นหลาย นี่แหละค่ะข้อดีของการไปจีบก่อนมันสิเป็นแบบนี้ล่ะยามมาแลงเห็นแต่ยืนแท้แล้วยังมากันได้ <laughs> เนื้อคู่กูมาแล้ววันนี้ <laughs> นี่แหละค่ะข้อดีแล้วบัด
ได้แล้วก็ทนุถนอมแน่
เอากระทุนุถนอมมันไหนซักผ้าก็แม่นล้างถ้วยก็แม่นกวาดบ้านก็แม่นถูบ้านก็แม่นนึ่งข้าวก็แม่นเฮ็ดกับข้าวก็แม่นถึงสิบ่แซ่บก็แต่ว่าก็ดีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะใส่ได้ซุอย่างเด้อแล้วก็พูดน้อยข้อดีของเพิ่นก็มีหลายอย่างค่ะ พูดน้อยบุหรี่ไม่เอาการพนันไม่ บ่ยุ่งบ่เกี่ยวจักอย่างบ่ติดเพื่อนบ่กินเหล้าบ่ไปนำไผอยู่แต่นำเมียอย่างเดียวข้อดีของการเป็นฝ่ายไปจีบก่อน
สิไปนำผู้ใดได้ย่อลงเฮียนเมียก็จมเนาะสิไปได้ดื้อ
เขาบอกว่าเมียจมเมียด่าเขาว่าเมียรักพะนะพี่น้องคะเมียรักเพิ่นบอกว่าคันฮักผัวให้จมให้ผัวให้ฮ้ายให้ผัวมื้อละน้อยเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องหลายดอกซ้ำแม่ไลๆนี่ก็ได้ค่ะ เอาวันละนิด
วันละสามเวลาหลังอาหาร
เช้าเที่ยงเย็น แต่ว่ามันเป็นทำให้ครอบครัวเรามีสีสันเด้อและอีกอย่างหนึ่งเพิ่นถามแม่เลไลว่าแม่เลไลเจ้าอยู่กับพ่อใหญ่ถนอมศักดิ์เนี่ยเจ้าเคยทะเลาะกันบ่ถามว่ามีบ่มีค่ะมีแต่ไม่ถึงกับต้องหย่าร้างกัน หรือบ่ได้ห่างบ่ได้ปาบ่ได้หมายกันมีแต่แค่ต่างคนต่าง <laughs> บ่ปากพี่น้องเสียบ่ตอนที่เครียดให้กัน เอาผู้ใดเป็นฝ่ายไปง้อก่อนเนาะเจ้าว่าผู้ใดฝ่ายไปง้อเฒ่า <laughs> พ่อใหญ่ถนอมศักดิ์พี่น้องค่ะคันแม่เล่ๆเครียดให้คันเครียดให้คือบ่ปากบ่เว้านำเพิ่น
คือคอยก็ง้อผิดคอยก็ง้อคือเก่า
นั่นล่ะค่ะ
เว้าล่ะ
เมียเครียดให้บ่เกินครึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้องเราต้องเป็นฝ่ายมาง้อมาหยอกคือเก่าค่ะ แต่ว่าก็ดีเด้ผัวเมียกันเพิ่นบอกว่าอย่าไปเครียดให้กันโดนหลายมันบ่แม่นแนวดีค่ะข้ามมื้อไปก็บ่ดีเด้พี่น้องค่ะมิฉะนั้นก็เลยบ่มีได้ผิดกันบ่ได้ห่างบ่ได้ปายบ่ได้หาหมายกันจักเทื่อใช้ชีวิตอยู่นำกัน20กว่าปีแล้วมีความสุขนะคะ บอกตรงๆ อยู่กับผู้ชายคนนี้มีความสุขจะมีความสุขบ่อยู่นำข่อยเฒ่า
มีทั้งสุกทั้งดิบทั้งเหิม
ความสุขบ่ต้องไปขวนขวายที่ไหนหรอกค่ะ ความสุขที่ดีที่สุดคือความสุขที่ได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้อยู่กับครอบครัวของแม่เรไรกันกับพ่อใหญ่ถนอมศักดิ์นี่แหละเราก็มีลูกสาวผู้หนึ่งลูกชายผู้หนึ่งค่ะ เป็นสาวเป็นบ่าวเบิดแล้วเด้อันอีหยังเกาะ
ฮะ สี่คนมาเด้
ที่ นั่นแหละค่ะ มันจะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งค่ะ มีเมียผู้หนึ่ง มีลูกผู้หนึ่ง ลูกชายผู้หนึ่ง ลูกสาวผู้หนึ่ง แล้วก็เลย <laughs> ผู้ใดหา
เป็นห้า
เจ้าบอกข่อยว่าดีๆนะ เจ้าสิหย่าเด้อ มื้อนี้เจ้าบ่ได้กินข้าวแซ่บเด้ <laughs> ความสุขอยู่ที่ตัวเราพี่น้องค่ะ ทำทุกวันนี้มีความสุขก็พอ บ่รวยเด้อค่ะ เราไม่ได้รวย ไม่ได้เลิศ
เจ้าว่าบ่รวยไหม
เอา รวยคือบ่ขัดสนแหม บ่ได้กินบ่ได้อยาก บ่ร่ำบ่รวย คือบ่รวย บ่ได้เป็นมหาเศรษฐี แต่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข อยู่นำกันได้ใช้ชีวิต เพิ่นอยากหยังก็ได้กินคือเพิ่นอยู่พี่น้องค่ะ เพิ่นได้กินหยังก็ได้กินคือเพิ่นอยู่ค่ะ แต่ตรงนี้หนูจะเรียกจุดๆ นี้ว่าความสุขเด้อพี่น้องเด้อ กับแม่เรไรกับพ่อถนอมศักดิ์อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขค่ะ ความสุขของเราก็มีแค่นี้แหละค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ